อ่ะก็สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเนาะ ก็พอดีวันนี้นะครับ เพิ่งพ้นการแข่งขันมาก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นการแข่งขันระหว่างประเทศเนาะก็คือเป็นรายการต่างประเทศนั่นแหละก็คือกลุ่มของเราเนี่ยกลุ่ม D-Art หรือกลุ่มไคสิตเนี่ยก็คือตอนนี้เราเป็นทีมเดียวกันละนะฮะ เรารวมๆกันอยู่ในนั้นแหละก็คือเราได้มีโอกาสเนาะเรียกว่าได้มีโอกาสดีกว่า ไปแข่ง งานที่มันไม่ใช่ในตี้ไทยละมันเป็นต่างประเทศออกไปแล้วก็คือเป็นงานศึก เมทัลแชมป์ชนแชมป์นะครับ จัดด้วยกัน3ประเทศนะครับผมก็คือไทยอินโดและฟิลิปปินส์ คุณเลเน่เนี่ยเป็นคนจัดงานขึ้นมา เราก็จะมาพูดให้ฟังว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ คือต้องบอกก่อนเลยว่างานนี้ผมก็เพิ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เข้ามาสัมผัสและได้เป็นกรรมการด้วยก็ ถือว่าเป็นเกียรติ อย่างยิ่งอย่างสูงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยซึ่งงานนี้เมนหลักของในบ้านเราเนี่ยก็จะมี2ท่านนะคือพ่อใหญ่นะครับแหนมเนื้อมนุษย์นะกับพี่เพิร์ล พี่เพิร์ลเดอะบาวนิ่ง <laughs> นะครับผมดากอน ก็นั่นแหละ2ท่านนี้เป็นเมนหลักเนาะเป็นตัวหลักที่แบบเอางานเข้ามาแล้วก็ แชร์หน้าที่กันต่างๆนานาก็ว่ากันไป อย่างแรกเลยนะครับที่ผมเข้ามาสัมผัสได้ในงานนี้เนาะที่เข้าไปเนี่ยก็คือ หนึ่งเลยเรื่องของการแข่งขันเรื่องของ เขาเรียกอะไรตัวนักร้องหรือว่าคนที่มาลงแข่งเนี่ย สิ้นเชิงต่างจากงานร็อกหรือว่างานเมทัลที่บ้านเรามากๆนะครับสิ้นเชิงต่างกันหมดเลยความหลากหลายทางดนตรีเนี่ย เรียกได้ว่ามีเยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆมากันทุกสายเลยไม่ว่าจะเป็น Deathcore Death Metal Death Metal นี่จะลงไปถึงพวก Brutal หรือว่าพวกเสียงในลำคอเลยอ่ะ นั่นแหละลงไปขนาดนั้นอ่ะ แล้วก็เป็น Deathcore พูดไปแล้วใช่ไหม Deathcore มีแล้วก็เป็นพวก emo ก็ยังมา emo ก็ยังมีอยู่นะครับ Metalcore พวกใช้ไฟ scream อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยแล้วก็ สาย black สายอะไรก็ยังมีนะครับยังมีมาให้เห็นแล้วก็ แต่ที่ไม่เจอเนาะ วักดูดไม่มี ต่างประเทศไม่มีนะครับ ถึงจะมีก็คือไม่ได้ใช้ทั้งเพลงนะครับเขาจะมาเป็นบางท่อนคือบางคนเนี่ยที่ลงเสียงต่ำบางทีเขาก็อาจจะดูดหรือว่า คือมันก็เป็นเทคนิคของเขานะครับเพราะว่าเพลงบางทีเพลง brutal เนี่ย มันก็มีดูดมีอะไรกันอยู่แล้วล่ะวงที่เป็น brutal เนาะ ซึ่งแต่ว่าถ้าวักดูดทั้งเพลงเนี่ย มันไม่มีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ก็คือว่า นักร้องเนี่ยเขามีการวางแผนมาก่อนว่า จะใช้เสียงไหนในท่อนไหนแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ อิงกับต้นฉบับนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะวากก็วากไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม สมมติว่าใช้ไฟล์ scream เนี่ย ก็ต้องจับคู่กับ metalcore ถูกไหมเสียงสูงๆอะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นไฟล์แล้วก็บิดลงมาต่ำอาจจะเป็น foxcore บ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็พวกเสียงในลำคอเสียง pig squeal หรือว่าเสียงแบบเสียง brutal อ่ะก็จะเจอในเพลง brutal death อะไรพวกนั้นแหละ เพลง black ก็ใช้เสียง black ก็คือเขาเน้นความถูกต้องนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดี เพลงที่ไม่วาก เขาก็ไม่วากเนาะ เพลงที่วากเขาก็วากซึ่งอันเนี้ย ถ้าพูดถึงบ้านเราเนาะ จะต่างกันก็ทุกคนก็ลองเข้าตี้ไทยแล้วก็ไปดูกันแล้วกันว่าบ้านเราร้องยังไงบ้านเขาร้องยังไงเนาะ ทีนี้ผมเก็บบรรยากาศภาพแล้วก็ช่วงที่ทุกคนก็คือทีมเราร้องเนี่ยมาฝากด้วยเดี๋ยวก็ ไปดูช่วงนั้นกันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับส่วนตัวผมเองที่ได้เป็นกรรมการเนี่ยรู้สึกดีอ่ะเพราะว่า คือเขายอมรับพวกเราไงแล้วก็ เราสู้กันด้วยฝีมือจริงๆนะครับไม่ได้มีการหมกเม็ดลักไก่อะไรกันทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็คือมันมีความเป็นงานเป็นการที่สูงมาก เรียกได้ว่ามันคือเป็นงานไม่ใช่จัดกันเล่นๆนะครับแล้วก็เวลามีปัญหามีอะไรเฉพาะหน้าเนี่ย งานเนี่ยมันไม่สะดุดเนาะมันไม่สะดุดก็มีการ แก้ปัญหากันเฉพาะหน้าตรงนั้นเลยแล้วมันก็สามารถที่จะ เดินผ่านกันไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูช่วงที่เขาซัดกันละกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ใครที่อยู่แต่ในตี้ไทยแข่งแต่ใน บ้านล็อกที่อยู่ในวีซิงเนี่ย ที่เป็นบ้านอื่นนะเนาะที่แข่งแต่ในไทยอ่ะก็อยากให้ ลองออกมาดูว่าข้างนอกมันเป็นยังไงนะครับไปดูกัน
Hooker in the fire.
The
My boy, you with me. This end is of burning sun. We the fight, we sing the till we and me shall fear.
I am the baby of nightmare. The green is also the bright. When the green is the bright and the cell is fine. Be the green eye and the baby of nightmare.
Before
All right.
อ่ะเป็นยังไงคนแรกผ่านไปเจ๋งไหมเจ๋งป่ะไหนถามดิถามดิเจ๋งไหมครับเจ๋งไหมเจ๋งไหม
มึงวัดออกสู้พี่เหน่งได้ปะล่ะไอ้สัตว์ก็มึงแพ้แหลกไอ้เหี้ยนะก็มึงจัดงานเองแล้วมึงยังแพ้พี่เหน่งเลยไอ้เหี้ย
อุ้ย โอ้
แล้วมึง มาดิสกูทำเหี้ยอะไร
ขอโทษใจเย็น
เอาเวจีเก่งกว่ามึงดิไอ้สัตว์
โอเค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  เอาอย่างงี้ โอเคเอาเวทีเก่งกว่าเนาะ คือถ้าจัดงานเองแล้วชนะ ก็ไม่แปลกหรอก แต่ว่าถ้าจัดงานเองแล้วแบบบ้านอื่นเข้ามา เอารางวัลไปหมดอย่างเงี้ยอันเนี้ยแปลกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เก่งไม่เก่งเนี่ย วัดได้ที่ไทยไม่รู้หรอกเพราะว่ามาตรฐานมันเนี่ย มันตามใจกรรมการอย่างงานอะไรนะ อะไรเลดงเลดี้หมีติดไฟอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ร้องกันมาแทบเป็นแทบตายเนาะสุดท้ายตัดสินไม่ได้ก็ตัดสินกันที่อะไรเสียงหัวเราะ เนาะ คือมันไม่ได้ถูกปะมันไม่ได้ก็ เอางี้ละกัน ลองออกมาจากรูอ่ะ จากที่อยู่กันอ่ะ แล้วออกมาข้างนอกบ้างว่าเขา เป็นยังไงกันเนาะ อย่ามัวแต่ดูดกันพุงแตกอยู่แต่ในนั้นมันก็ เขาจะเรียกว่ายังไงอะ คือมันไม่ได้อะเอางี้ละกัน ก็ลองออกมากันดูแล้วก็ลองไปแข่งข้างนอกดูว่าข้างนอกมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรา ให้ดู เขาเรียกอะไรนักกีฬาได้ไหมให้ดูนักร้องของกลุ่มเราไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับว่าบรรยากาศในการแข่งมันเป็นยังไงบ้างโอเคไป